ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับแม่ครับ ขอบคุณสองซองนะครับผมนะ เอาละ วันนี้ได้ค่าจ้างพี่ๆกันแล้วครับ ขอบคุณครับชอบใช่ไหม เอาฟังโอเคเดี๋ยวไว้ร้องให้นะคุณใหญ่นะ เดี๋ยวไว้ร้องสดให้นะครับ โอเคฟังแล้วซึ้งแต่นึกถึงความหลังแน่นอนใช่ไหมยาย โอเคสนุกกันต่อนะครับผม
รักกันอยู่หรือเปล่า เรายังมีกันอยู่ไหม นี่คือคำถาม ที่มาจากความหวังไว้ เมื่อรอยยิ้มแม่ที่ให้ คล้ายๆมีแววห่างเหิน
ห่างไหมครับห่างไหมไม่ห่างนะ ขอบคุณครับ มีใครอยากร้องให้ไหมครับขอได้นะครับแต่ว่าต้องร้องสดนะครับช่วงนี้นะครับ อยากป้าบเหรอครับ อยากป้าบทำไมเนี่ยครับ ผมไม่ได้จะว่าทันหรือเปล่านะอยากป้าบครับ เดี๋ยวผมให้พี่แหวนเตรียมสาวให้นะครับผมอยากป้าบก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ นะครับนะ จังหวัดทัวร์อีกแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจด้วยนะครับผม ขออนุญาตรับ ซองก่อนนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม